คลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำสวยกันที่ Beproud Clinic นะคะ หลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อ Beproud Clinic กันมาบ้างแล้ว แต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน วันนี้เราจะมาบอกวิธีการเดินทางกันค่ะ ไปกันเลย หากคุณลูกค้าขับรถส่วนตัวมา สามารถลงทางด่วนแล้วเข้าซอยสุขุมวิท หนึ่งร้อยหนึ่งทับหนึ่ง ตรงเข้ามาเรื่อยๆจนถึงวัดวชิรธรรมสาธิต ยี่สิบเก้า คลินิกเราจะอยู่ตรงข้ามซอยเลยค่ะ หากเดินทางด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส สามารถเดินทางมาลงที่ บี ที เอส ปุณณวิถีทางออก ห้า หรือ บี ที เอส อุดมสุขทางออก สี่ จากนั้นนั่งวินมอไซค์มาลงที่ Beproud Clinic ได้เลยค่ะ ค่าเดินทางที่วินจะอยู่ที่ สามสิบ บาท ใช้เวลาเดินทางมาถึงซอยวชิรธรรม ยี่สิบเก้า และ Beproud Clinic ประมาณ ห้า นาทีเท่านั้นเองค่ะ หรือใครที่อยากเดินฆ่าเวลาก่อนสามารถลง บี ที เอส ปุณณวิถี แล้วเดินบนสกายวอล์กเพียง สาม นาทีก็จะเจอห้าง True Digital Park จากนั้นเดินมาซอยสุขุมวิท หนึ่งร้อยหนึ่งทับหนึ่ง แล้วนั่งวินมอไซค์มา Beproud Clinic ได้เลยค่ะ Beproud Clinic อยู่ไม่ไกล เดินทางสะดวก พร้อมให้บริการทุกท่านอยู่นะคะ อย่าลืมมาทำสวยกันนะ